ตัวนี้ไอด้ากวางกระโดด ตัวนี้ ม้า ตะเกียงเหล็ก ตัวนี้จะเป็น ทองเหลือง เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ สองตัว จัดการบูรณะใหม่ เอามาซ่อมได้เรียบร้อย ใช้งานได้ พร้อมออกงาน วันนี้จุด เอาเลิกเอาชัยวันลอยกระทง เอามาออก จุดด้าบ้านครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกคน ตะเกียงเก่า เป็นตะเกียงน้ำมันที่น่าใช้ ลองลองพากันกลับมาใช้ดูครับ เดี๋ยวนี้จะหาดูยาก แต่สำหรับกลุ่มก็เล่นตะเกียงเก่าก็ยังมี ตะเกียงแปลกๆ ตะเกียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียง เบนซิน น้ำมันก๊าซ หรือว่าแก๊ส ทุกวันนี้ กลุ่มนักสะสม หรือว่านักแคมปิ้งเขาก็ เอาไว้ใช้สำหรับ ออก แคมปิ้งกัน เข้าป่า ใช้ได้ครับ กลับมา ใช้ของเดิมย้อนถึงอดีต ผมว่ามันน่าสนใจและน่า เก็บสะสม อยากให้เพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาดู ตี๋ใหญ่พ่อพันท้ายรับซ่อมใครสนใจก็ ทักมาได้ โอเคครับ